ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเรียนรู้เรื่องนะครับ การสืบค้น และบันทึกเรื่อง สำคัญของครอบครัวนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่า เรื่องราวต่างๆในชีวิตเนี่ยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้างบางทีเราอาจจะลืมไปใช่ไหมครับ เพราะว่าเวลาผ่านเนาะเราก็ทำให้เราลืมอะไรไปหลายๆอย่าง ทีนี้การสืบค้นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้รู้ว่าอดีตเนี่ยมีเหตุการณ์สำคัญอะไร ต่างๆเกิดขึ้นบ้างนะครับ การที่เราไปค้นคว้าและจดบันทึกเนี่ยจึงทำให้เราเนี่ยจดจำเรื่องราวนะครับบางเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญได้นั่นเอง นะครับ อย่างแต่ละครอบครัวเนี่ยนะก็จะมี เรื่องราวที่แตกต่างกันไปนะครับบางครอบครัวมีเรื่องราวที่น่าจดจำมีสิ่งดีๆนะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้น เมื่อเวลาผ่านเนี่ยอาจทำให้เราลืมได้นะครับ ถ้าเราลืมก็จะ เป็นแค่เหตุการณ์ที่ผ่านมาแต่ถ้าเรากลับไปนะครับค้นคว้านะก็จะทำให้รู้ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ย มีความหมายอะไรกับเราบ้างนั่นเองครับการสืบค้นเรื่องราวและบันทึกความสำคัญต่างๆเนี่ย ในอดีต จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ จดจำนะครับ เรื่องราวต่างๆได้ดีนะ มาตรงนี้ครูตก ไม้ยมกไปอันหนึ่งเนาะ นะครับนี่อย่างในภาพเนี่ยเห็นไหม อดีตเนี่ยอย่างภาพซ้ายมือก่อนนะครับ อดีตก็จะมีนี่เห็นไหม การขุด สระขุดคลองเนี่ยพอถึงฤดู หนึ่งมานะครับฤดูหนึ่งที่น้ำลดน้อยลงก็จะมีการสูบ สระสูบคลองเพื่อจับปลา ถ้าเหตุการณ์ผ่านไปแล้วสมมุติว่าผ่านไป10ปีอาจจะจำไม่ได้แล้ว นะครับแต่ถ้าเราลองนึกย้อนแล้วก็มีการจดบันทึก ก็จะทำให้ มีเรื่องราวสำคัญอ๋อในปีนั้นเองนะอย่างเช่น น้องเคนเนี่ยไปจับปลากับพ่อสนุกมากเลยเห็นไหม น้องไข่มุกเนี่ย ไปเที่ยวชมสวนต่างๆเนี่ยปีนั้น10ปีที่แล้วเนี่ยสมมุติว่า เราอายุ20สมมติว่านึก กลับมา10ปีที่แล้วเนี่ยโอ้ขาย ลำไยเนี่ยนะได้เยอะมากเลยนะปีนั้นเนี่ยลำไยราคาแพงมากเลยนี่ ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญเนาะ เอามาดูภาพขวามือนี่เห็นไหม ในอดีตนะครับ รถเข็นขายของต่างๆเนี่ย ก็จะมาขายบริเวณหน้าโรงเรียนก่อนเลิกเรียนนะครับรอนักเรียนนะเมื่อนักเรียนเลิกเรียนไปแล้วก็จะมีซื้อขนมซื้อ ของต่างๆ ปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีลดน้อยลงนะครับ อีกหน่อยถ้านักเรียนอายุประมาณสัก20อาจจะไม่มีสิ่งเหล่านี้ขายแล้วเพราะปัจจุบันมีการขายออนไลน์ต่างๆเนาะ ขนาดกับข้าวยังสั่งขายออนไลน์เลยนะนักเรียน เมื่ออีก20ปีข้างหน้านักเรียน พูดมา กลับมาคุยกับเพื่อนเนี่ย อ๋อตอนนั้นเนาะสมัยเรา ยังเรียนประถมเนี่ยมีรถมีอะไรของกินมาขายหน้าโรงเรียนเราก็ยังไปซื้อของกินแล้วก็มาแบ่งกันกินอยู่นะมีความสุขสนุกมากเลยเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะทำให้เรา นึกถึงนะเรื่องราวในอดีตนะครับถ้าเราสืบค้นเนาะ วิธีการสืบค้นนะ และบันทึกเรื่องราวสำคัญของครอบครัวเนี่ย นะจะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะจะทำให้ทราบเรื่องราวสำคัญของครอบครัวนะครับ มีหลักการคือ1เราต้องเขียนช่วงเวลาด้วยอย่างเช่น ปีพ.ศ. 2554นี่นักเรียน เกิดที่โรงพยาบาลไหนเห็นไหม ต่อมาปีพ.ศ. 2556ไปเที่ยวทะเลนี่ ต่อมาปีพ.ศ. 2563 เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3โรงเรียนบ้านร่องแมดนะครับ ครับมาดูตัวอย่างเนาะวิธีการสืบค้นและบันทึกเรื่องราวสำคัญของครอบครัวนะครับ ก็จะมีนะอยู่ หลักๆเลยจะมีหัวข้ออยู่2อย่างนะครับ คือ ช่วงเวลาเนาะ ช่วงเวลากับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเอง อย่างตัวอย่างนะครับปีพ.ศ. 2555 แก้วเกิดที่โรงพยาบาล เชียงคำนะครับต่อมา เดือนมกราคม 2559 นะพ.ศ. 2559 เนี่ยนะ แก้วอาศัยอยู่กับยายที่อำเภอจุน ต่อมาปีพ.ศ. 2562 แก้วได้ไปเที่ยวที่ต่างประเทศ และปีพ.ศ. 2563 แก้วย้ายมาเรียนที่โรงเรียน อะไรเอ่ยนักเรียนเรียนโรงเรียนไหนครับ โรงเรียนบ้านร่องแมดนะครับ แก้วย้ายมาเรียนโรงเรียนบ้านร่องแมด ปีพ.ศ. 2563 นั่นเอง นะครับวันนี้นะ เนื้อหาก็จบลงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมีการบ้านให้นักเรียนนะครับ ท้ายคลิปเลย ไปดูกันเลย กิจกรรมนะการบ้านที่ครูจะให้นักเรียนทำนั่นก็คือ ให้นักเรียนบันทึกเรื่องราวสำคัญของตนเอง จากอดีตถึงปัจจุบันมาอย่างน้อย 3 เรื่องนะครับด้านซ้ายนี่ช่วงเวลาเราก็เขียนอะไรเอ่ยพศนั่นเองนะครับพศเนาะแล้วก็เหตุการณ์สำคัญเรียงมานะครับมีอะไรบ้าง ขอให้นักเรียนทำงานด้วยความเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ